ปัญหาอย่างหนึ่งนะของคนไข้ที่มีก้อนอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่บางทีเนี่ยบอกว่าให้กดให้บีบให้แตกไปเลยเนี่ยต้อง ว่ามันเป็นน้ำหรือว่าบางทีมันเป็นเนื้อนะฮะนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดคนไข้ไม่รู้อะไรเลยก็พยายามบีบบีบให้แตกเนี่ยเกิดมันเป็นเนื้อแล้วมันก็คนไข้ก็จะเจ็บตัวเปล่าๆนะฮะเนี่ยเห็นก้อนเนี่ยชัดเจนนะตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นเนี่ยเวลาตรวจเนี่ยต้องตรวจอัลตราซาวด์ดูนิดนึงก่อนนะ อันนี้เราตรวจอัลตราซาวด์ดูนะฮะเนี่ยตรงนี้นะเยื่อบุข้ออักเสบครับคุณแม่
ค่ะ อ๋อค่ะ
คืออันนี้อันนี้อันนี้คือเส้นเอ็นเนาะ
ค่ะ
ไอ้ทั้งก้อนเนี่ยคือเป็นเยื่อบุข้อที่มีการอักเสบไง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไอ้ไอ้ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นเยื่อบุข้อที่มีการอักเสบตรงนี้ไม่มีน้ำเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเรามาดูอีกแนวหนึ่งนะฮะโทษทีนะเนี่ยมาดูแนวนี้เห็นไหมคุณแม่เห็นเส้นเอ็นใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นน้ำจะต้องเป็นสีดำๆครับแต่ตรงนี้มันมันไม่ใช่น้ำมันเป็นเนื้อทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเนื้อตรงนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเยื่อบุข้อนะมันจะมีไอ้เส้นเอ็นแล้วมีปลอกหุ้มเส้นเอ็นไอ้ปลอกหุ้มเส้นเอ็นจะมีเยื่อคล้ายๆเยื่อบุข้อเขาจะเป็น synovial tissue เนี่ย เกาะอยู่ตรงนี้แล้วตรงแรกมันอาจจะผลิตน้ำออกมาแล้วมันน้ำมันหายไปแล้วแล้วตอนนี้มันเป็นเยื่อบุที่มันบวมขึ้นมาฮะเป็นเยื่อบุไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเยื่อหุ้มเส้นเอ็นที่มันบวมขึ้นมาแล้วก็เลยกลายเป็นก้อนขึ้นมาตรงนี้
มันไปกดทับไหมเหรอคะ
เพราะฉะนั้นมันเจาะไม่ได้หนึ่งเจาะไม่ออกสองก็คือดูดไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดไปบีบให้แตกก็ไม่แตกเพราะมันไม่ใช่น้ำนะฮะเนาะ พวกนี้มักจะเกิดจากในคนไข้กลุ่มที่เป็น โรค autoimmune disease นะหรือว่าเป็นพวกที่อักเสบเรื้อรังหรือว่าเป็นพวกรูมาตอยด์เนี่ยจะเป็นแบบนี้เยอะนะฮะนะนั้นตรงเนี้ยก็คือมันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้เนาะก็คืออาจจะปล่อยไปก่อนนะครับเนาะ แล้วก็ต้องไปเน้นในการรักษาโรคเริ่มต้นเนาะที่คนไข้มีตั้งแต่แรกเลยเช่น รูมาตอยด์นะหรือว่าเป็นโรค เอส แอล อี อะไรก็แล้วแต่ต้องไปรักษาคุมโรคในตอนแรกก่อนนะครับเนาะงั้นคนไข้ที่มีก้อนที่มือนะอย่า เพิ่งไปบีบไปให้แตกนะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้อง ให้มั่นใจก่อนว่ามันเกิดจากน้ำตรงนี้จริงๆนะเนาะครับผมครับ
ค่ะ